Hello, good afternoon, student in ประถม 2. Welcome to English class. สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้คาบสุดท้ายเรามาเจอกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ English with Kru Nur เอาสำหรับในวันนี้เราจะเรียนกันในหัวข้อ Class Rules Class Rules Class ก็คือห้องเรียนใช่ไหมคะ Rules ก็คือกฎระเบียบ Class rule ก็คือกฎระเบียบในห้องเรียนนั่นเอง นักเรียนดูคำศัพท์คำแรกนะคะ Turn on turn on นักเรียนอ่านตามคุณครูด้วยนะคะ Turn on turn on T U R N O N turn on แปลว่าเปิด คำที่สอง turn off turn off turn off T U R N O F F turn off turn off แปลว่าปิด คำที่สามนะคะ shut down shut down shut down S H U T D O W N shut down shut down แปลว่าปิดเครื่อง คำที่สี่ unplug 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 U N P L U G unplug unplug แปลว่าถอดปลั๊ก ค่ะคำทั้ง 4 คำนี้นะคะ เราจะใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราจะใช้กับ 4 คำนี้นะคะ คำที่ 1 fan fan นักเรียนอ่านออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ fan fan F A N fan fan แปลว่าพัดลม คำที่สอง laptop laptop L A P T O P laptop laptop แปลว่าเครื่องคอมพิวเตอร์พกพา หรือที่นักเรียนเรียกว่าโน้ตบุ๊กนั่นเอง คำที่สาม computer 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 C O M P U T E R computer computer ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ ค่ะ ต่อไปเรามาดูประโยคคำขอร้องนะคะขอร้องให้เปิดหรือปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะนักเรียนดูรูปนี้นะคะ เขาบอกว่า Turn on the computer, please. Turn on the computer, please. คำว่า turn on เมื่อกี้แปลว่าอะไรแล้วคะ Turn on แปลว่าเปิดใช่ไหมคะคอมพิวเตอร์ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ คำว่า please ข้างหลังเป็นคำบอกว่ากรุณา Turn on the computer, please ก็คือกรุณาเปิดคอมพิวเตอร์ รูปที่สองนะคะ เมื่อกี้เปิดคอมพิวเตอร์ไปแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาปิดเครื่อง ปิดเครื่องคอมพิวเตอร์กัน เอาเขาบอกว่า Shut down the computer, please. Shut down the computer, please. Shut down ก็คือปิดเครื่องใช่ไหมคะ ปิดเครื่องอะไร ปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ Shut down the computer, please ก็แปลว่า กรุณาปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ ประโยคที่ 3 เขาบอกว่า Turn on the laptop, please. Turn on the laptop, please. Turn on ก็คืออะไรคะ เปิด laptop ก็คือคอมพิวเตอร์พกพาหรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนั่นเองเขาบอกว่า Turn on the laptop, please ก็คือกรุณาเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์พกพา ต่อไปเมื่อกี้เปิดแล้วคราวนี้ก็ปิดต่อนะคะ ปิดก็คือ shut down ปิดเครื่องใช่ไหมคะ Shut down the laptop, please. Shut down the laptop, please. กรุณาปิดเครื่องคอมพิวเตอร์พกพา รูปต่อไปนะคะ เป็นรูปพัดลม ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า fan fan เราจะบอกว่าให้เปิดพัดลม กรุณาเปิดพัดลมหน่อยเราก็พูดว่า Turn on the fan, please. Turn on the fan, please. กรุณาเปิดพัดลม ต่อไปคราวนี้ไม่ได้ปิดอย่างเดียวแล้วนะคะ คราวนี้ถอดปลั๊กเลยเวลาเราจะบอกว่า กรุณาถอดปลั๊กพัดลมหน่อย เราก็บอกว่า Unplug the fan, please. Unplug the fan, please. คำว่า unplug ก็คือถอดปลั๊กใช่ไหมคะ ถอดปลั๊กออกเพื่อประหยัดไฟ ค่ะ ต่อไปนักเรียนก็เอาใบงานขึ้นมานะคะ เปิดไปหน้าที่ 7 เรื่อง Class Rules คำสั่งคือให้นักเรียนเขียนประโยคตามแบบพร้อมอ่านออกเสียง ให้นักเรียนเขียนตามแบบภาษาอังกฤษนะคะ เขียนเฉพาะภาษาอังกฤษนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอการอ่านออกเสียงของนักเรียนส่งมาให้คุณครูนะคะ อาจจะส่งมาส่วนตัวหรือในกลุ่มของป.2 ก็ได้ค่ะ ค่ะ ให้นักเรียนเลือกอ่าน 2 ข้อนะคะ จะอ่านข้อไหนก็ได้นะคะ อัดคลิปวิดีโอการอ่านแค่ 2 ข้อเท่านั้นนะคะ ให้คุณครู ค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ See you again next week. Goodbye.